สวัสดีครับเพื่อนๆเย็นนี้มาให้อาหารน้องปลากันนะครับ คลองไส้ไก่ของเรานะครับผม อ๋อตอนนี้5 โมงกว่านะครับจะมืดแล้ว อาหารครับปลานิลปลานี่ขึ้นมากินดีครับ ฝั่งข้างหลังผมก็รออาหารอยู่เหมือนกัน น้ำมันแห้งแล้ว ปลาเพาะปลาอะไรครับจะอยู่ตรงนี้ครับ วันหยุด น่าจะได้สูบน้ำเข้าแล้วครับมันแห้งเยอะมากแล้ว แปลกครับตรงนี้มันก็ถมดินตั้งนานแล้วข้างล่างมันก็ เหมือนมีโพรงข้างล่าง น้ำซึมเร็วมาก จริงๆแล้วมันไม่น่าจะซึมเร็วขนาดนี้นะครับเพื่อนๆพ้นหน้าฝนปุ๊บเนี่ยมันแห้งเลย <laughs> ดินมันยังไม่อยู่ตัว มองไม่ค่อยเห็นตัวมันนะครับ แต่มันก็มีปลานะครับผม มากินเยอะอยู่ครับ สังเกตผิวน้ำเอานะครับ น้ำมันขุ่น วางแหนี่เขาชอบเลยนะครับ น้ำขุ่นๆแบบนี้ปลามันไปช้า มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวข้ามมาให้ฝั่งนี้มั่งครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับเพื่อนๆ ดูครับดูปลา มันก็มากินอยู่นี่นะครับตื้นๆนี่นะครับ สงสัยมันหิวครับวันนี้กินแป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมดเลยนะครับ กลับมาดูทางฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะต้องเดินไปให้อาหารอ้อมนะครับ วันนี้ผมจะนั่งตกเบ็ดนะครับอยู่เรื่อยครับ สำหรับมุมนี้ หว่านลงไป ปลามันไล่งับกันนะครับ โอ้ ตกใจผม เดี๋ยวมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ยอมไปกินแถวนู้นนะครับ ก็อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ดูดีๆนะครับ มีปลาทับทิมนะครับ อยู่ข้างล่าง สีส้ม น่าจะเป็นปลาเผาะครับขึ้นเมื่อกี้ นี่ครับ ให้ดูกันยาวๆเลยครับ ริมนี้ก็มีปลามากินครับ อ่ะ สวย สวยไหมล่ะ ลูกบอกพ่อทำไมท้องฟ้าเป็นสีเลือด แต่ว่าเป็นสีแดงคนนะ ตะวันจะตกดินมันเป็นสีส้มมาลูก นี่ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก เขามาดูท้องฟ้า บอกพ่อทำไมท้องฟ้าเป็นสีแดงสีเลือดวันเราโดนทั้งส้มทั้งเหลืองเลย น้องหนู ตัวเล็กเด็กป.4 นะครับชอบพูดชอบเจรจา เอาละครับมืดแล้วครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ดูครับมุมทางนี้นะครับ ปลาก็กินอาหาร ทุกซอกทุกมุมเหมือนกันนะครับ อยู่หลายที่ครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินหว่านอาหารรอบๆก่อนนะครับผม เพื่อให้เขาได้กินทุกจุดนะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อนๆอนุเคราะห์พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ